สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คติธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลและการแข่งขัน เราอาจจะรู้สึกว่าต้องรู้ทุกเรื่อง ต้องเก่งทุกด้าน จนสุดท้ายก็ไม่เก่งอะไรเลย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในคติที่ว่า เชี่ยวชาญในสิ่งเดียว ดีกว่ารู้หลายสิ่ง แต่ไม่เก่งสักอย่าง ประโยคนี้อาจจะฟังดูขัดแย้งกับคำว่า multitasking ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่ความจริงแล้วการมุ่งเน้นและลงลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างแท้จริง จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่ามากครับ ทฤษฎีเบื้องหลังความเชี่ยวชาญ แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการที่เรียกว่า 1000 Hours Rules หรือกฎ 10,000 ชั่วโมง ที่เป็นที่รู้จักจากหนังสือ Outliers ของนักเขียนชื่อดังอย่าง Malcolm Gladwell Gladwell ได้ทำการศึกษาผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีคลาสสิก นักกีฬา หรือนักเขียน และพบว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้คนเหล่านี้ก้าวสู่ความเชี่ยวชาญ คือการใช้เวลาฝึกฝนอย่างมีเป้าหมาย และจริงจังเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 10,000 ชั่วโมง ซึ่งเท่ากับเวลาทำงานเต็มเวลาประมาณ 5 ปี กฎ 10,000 ชั่วโมงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะกลายเป็นอัจฉริยะได้ แค่ใช้เวลาให้ถึง แต่หัวใจสำคัญคือ การฝึกฝนอย่างตั้งใจและมีเป้าหมาย หรือ deliberate practice ซึ่งหมายถึงการฝึกฝนที่เน้นการพัฒนาจุดอ่อน ท้าทายตัวเอง และได้รับ feedback อย่างสม่ำเสมอ ในโลกที่ข้อมูลหาได้ง่าย การรู้หลายเรื่องอาจเป็นเรื่องง่าย แต่การลงลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างแท้จริง จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้น ต้องอาศัยความมุ่งมั่น และความทุ่มเทอย่างแท้จริงครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ผมขอเล่าเรื่องราวของ Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft ซึ่งเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความเชี่ยวชาญ เขาใช้เวลาเป็นหมื่นๆชั่วโมงในการศึกษา และพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น แม้ว่าเขาจะไม่ได้จบมหาวิทยาลัย แต่ความเชี่ยวชาญในด้านการเขียนโค้ด และวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นในการสร้างซอฟต์แวร์ ก็ทำให้เขาสามารถสร้างอาณาจักร Microsoft ได้สำเร็จ หรือในระดับบุคคล ลองนึกถึงเชฟทำอาหารที่เก่งที่สุด เขาก็ไม่ได้ทำอาหารเป็นทุกอย่าง แต่เขาจะเชี่ยวชาญในการทำอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างลึกซึ้ง และนั่นก็ทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์เมนูที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำได้ การเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจากสิ่งอื่น ๆ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน เพื่อที่เราจะสามารถนำความเชี่ยวชาญนั้นไปต่อยอด และผสมผสานกับสิ่งอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต วิธีสร้างความเชี่ยวชาญ แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างความเชี่ยวชาญได้อย่างไร เลือกสิ่งที่คุณรักและอินไฟ เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณหลงไหลจริง ๆ เพราะมันจะทำให้คุณมีแรงจูงใจที่จะเรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมายที่จำเพาะเจาะจงและวัดผลได้ เพื่อที่คุณจะรู้ว่าต้องพัฒนาอะไรและไปถึงจุดไหน หาโอกาสฝึกฝนและรับ feedback อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด และรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญคนอื่น ๆ ให้เวลากับมัน จงยอมรับว่าความเชี่ยวชาญต้องใช้เวลาและความอดทน ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ ดังนั้นจงใช้เวลาของคุณอย่างมีค่า และมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณรักครับ เพราะความเชี่ยวชาญคือสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ขอให้คติประจำวันในวันนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้เริ่มต้นเส้นทางสู่ความเชี่ยวชาญในแบบของตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ